สวัสดีครับแตงโมลงปิยะพงษ์ยิงวันนี้ครับเรามาติดตามข่าวสารในวงการฟุตบอลนะครับสัปดาห์นี้ครับจะเป็นสัปดาห์สุดท้ายก่อนที่ทีมชาติไทยจะเข้าแคมป์นะครับในการเรียกนักเตะทีมชาติไทยเนี่ยเก็บตัวฝึกซ้อมนะครับต้องบอกเลยครับว่าสัปดาห์หน้าจะมีการประกาศรายชื่อช้างศึกนะครับชุดใหญ่ออกมาแล้วนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นแล้วสัปดาห์นี้ต้องบอกได้เลยครับว่านักเตะที่อยู่ใน list นะครับ50 รายชื่อตอนนี้เนี่ยคาดว่าใส่กันหนักใส่กันเต็มแน่นอนเพราะว่าเดี๋ยวประกาศรายชื่อแล้วและทุกคนจะมานั่งเสียใจทีหลังไม่ได้แล้วล่ะครับตอนนี้มีอะไรต้องใส่ให้หมดสำหรับช้างศึกทีมชาติไทยทุกคนนั่นเองครับสำหรับทางด้านของมาซาทาดะ อิชิอิหัวหน้าผู้ฝึกสอนทีมชาติไทยชุดใหญ่นะครับตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าพร้อมด้วยทีมงานสตาฟโค้ชเนี่ยเขาประชุมกันไปเรียบร้อยแล้วนะครับในการเฟ้นหาตัวนักเตะทีมชาติไทยที่จะเจอกับอัฟกานิสถานและก็ศรีลังกาตอนนี้คาดว่าหลายๆคนนะครับใน list 50 รายชื่อเนี่ยตอนนี้เนี่ยพร้อมแทบจะทุกรายนะครับโอเคแหละอาจจะมีบางคนที่มีอาการบาดเจ็บนั่นก็คือธีราทรบุญมาทันแต่ว่าไม่รู้จะหายทันไหมนะครับแต่ว่าล่าสุดเลยเนี่ยก็มีภาพที่โกอุ้มธีราทรเนี่ยเข้ายิมฟิตเนสฝึกซ้อมเรียบร้อยนะครับส่วนแมตช์ฟิตนะครับต่างๆเนี่ยรายละเอียด detail ต่างๆเนี่ยมาซาทาดะ อิชิอิน่าจะสอบถามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับก็อยู่ที่ว่าจะประเมินว่าอย่างไรเช่นเดียวกันกับชนาธิปสงกสินเนี่ยแหละครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยต้องยอมรับจริงๆนะครับว่าหลังจากที่ลงแมตช์ล่าสุดมาแล้วมีอาการบาดเจ็บโคนขาหนีบเนี่ยก็ได้ส่งไปสแกนนะครับว่ามันเจ็บเยอะน้อยขนาดไหนแต่ว่าต้องมีแหละสัปดาห์หนึ่งนะฮะต้องดูว่าเกมนี้จะลงสนามพบกับนครปฐมได้ไหมถ้าไม่เสี่ยงก็อาจจะพักแล้วไปดูกันสัปดาห์หน้านะครับอันนี้อยู่ที่ทีมแพทย์ประเมินแล้วส่วนนักเตะคนอื่นๆแน่นอนครับต้องใส่หนักใส่เต็มนะครับเพราะว่ามาซาทาดะ อิชิอิพร้อมที่จะประกาศรายชื่อตอนนี้ที่แจ้งมาก็คือ 11 มีนาคมนะครับจะมีการประกาศรายชื่อแล้วก็จะมีการแข่งขันไทยลีกอีกนัดหนึ่งนะครับก่อนที่จะเข้าแคมป์ฝึกซ้อมเพราะว่าประกาศวันที่ 11 15 14 15 16เนี่ยยังมีแข่งอยู่นะไทยลีกแล้วก็จะมาเข้าแคมป์เก็บตัวกันวันที่ 17 มีนาคมนะครับหลังจากนั้นไปก็เก็บตัวยาวแล้วก็แข่งกันวันที่ 21 มีนาคม 4 วันนะครับซ้อม 4 วันนะครับในนามทีมชาติกับอัฟกานิสถานแต่ผมว่าน่าจะเป็นแมตช์ที่มาดูความพร้อมมากกว่าก่อนที่จะเจอเกมจริงไทยพบศรีลังกา 25 มีนาคมนั่นเองนะครับเนี่ยแหละครับสัปดาห์นี้ห้ามพลาดแต่ก่อนอื่นนะครับเราต้องมาดู U17 กันด้วยนะครับต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้โอ้โหแบบจัดแบบมืออาชีพ สุดๆครับ U17 ของเรานะครับนั่นก็คือการใส่แมสใส่หน้ากากนะครับในการเตรียมตัวไปแข่งยังต่างประเทศนั่นเองในการชิงแชมป์เอเชียเพราะว่าที่ซาอุดิอาระเบียเนี่ยจะมีความสูงในระดับน้ำทะเลที่สูงกว่าเรามากนะครับทุกคนฮะโอ้โหแล้วผมชื่นชมเลยว่าเฮ้ยมันต้องเตรียมตัวแบบนี้เนี่ยครับคุณอนุรุตเขาก็สั่งเขาก็เน้นย้ำเลยว่าเฮ้ยการเตรียมตัวมันต้องพร้อมนี่คือมิติใหม่ของวงการฟุตบอลไทยครับเราต้องเตรียมตัวให้พร้อมที่สุดทั้งในและนอกสนามและอุปกรณ์ทุกอย่างมันต้องใช้นะครับเนี่ยอย่างที่บอกนะครับคือถ้าเราเตรียมตัวรู้ว่าจะต้องเจออะไรเราทำไปเตรียมเต็มที่ถ้าหากอะไรจะเกิดขึ้นไม่ต้องไปเสียใจครับขอให้มันเต็มร้อยไว้ก่อนนะครับคืออย่างที่บอกครับซาอุเนี่ยสูงกว่าระดับน้ำทะเลเนี่ยนะฮะหรือว่าสูงกว่าเราเนี่ยประมาณ 1,900 เมตรสูงกว่าดอยอินทนนท์ซึ่งเป็นสิ่งที่เราให้ความสำคัญนะครับในปัญหาที่จะเกิดขึ้นทำให้มีการซ้อมแบบนี้ฝึกฝนในข้อจำกัดอากาศเบาบางให้น้องๆมีความอดทนจากอากาศรวมถึงความเหนื่อยด้วยนะครับและที่สำคัญชุดนี้เนี่ยเน้นในเรื่องของความฟิตนะครับต้องแบบฟิตอยู่ในระดับเกณฑ์ที่แบบใช้ได้เลยวิ่ง90นาทีเนี่ยครับพอเห็นน้องๆเขาเตรียมตัวแบบนี้แล้วเราก็รู้สึกว่าเฮ้ยเอาเว้ยมีความหวังนะครับซึ่งทางมาสเตอร์จเด็ดเองเนี่ยนะครับเขาก็ยังออกปากเลยนะครับว่าโอ้โหมั่นใจทีมงานชุดนี้มากๆเลยนะครับเพราะว่ามืออาชีพมีการใช้วิทยาศาสตร์การกีฬาเทคโนโลยีนะครับทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้น้องๆพร้อมที่สุดนั่นเองนะครับรวมไปถึงการกินโปรตีนการหาแคลเซียมมาเพิ่มนะครับมีการจับออกซิเจนในเลือดมีหมดครบทุกอย่างเอ้าตอนนี้ก็ต้องให้กำลังใจทีมชาติไทยของเราในรุ่นนี้กันมากๆด้วยนั่นเองนะครับแต่เดี๋ยวเราไปดูบิ๊กแมตช์ของบอลไทยกันต่อดีกว่าสำหรับชุดใหญ่ครับเรามาติดตามบิ๊กแมตช์สัปดาห์นี้กันเลยนะครับต้องบอกว่าเอาละครับงานนี้จะได้เห็นการแย่งชิงกันแบบเข้มข้นสุดๆในฟุตบอลไทยลีกบ้านเราเพราะว่าตอนนี้เนี่ยอันดับที่3กับอันดับที่4ในตารางศึกไทยลีกมีผลต่อการเล่นฟุตบอลเอเชียนะครับเอาละครับแล้วเดี๋ยวดูโปรแกรมนะว่าสัปดาห์นี้เนี่ยใครจะแย่งชิงกันนะถ้ามาดูตารางคะแนนก่อนพื้นที่ในอันดับที่3กับ4ใครจะแย่งได้บ้างนะครับ1กับ2เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นบุรีรัมย์กับทูแบงคอกปล่อยเข้าไปฟัดกันเองนะครับแต่บุรีรัมย์มีภาษีมากกว่าก็คือว่าตอนนี้เนี่ยแต้มมันมากกว่า5แต้มนะครับแต่ว่าแบงคอกเนี่ยก็5แต้ม2เกมไงถ้ามันจับพลัดจับผลูมาบุรีรัมย์เกิดแพ้ขึ้นมาหรือยังไงมันก็คิดได้หมดนะครับฟุตบอลอะไรก็เกิดขึ้นได้แต่อันดับ3อันดับ4เนี่ยโอ้โห BG 39 แต้มราชบุรี37แต้มนี่ห่าง2แต้มนะ2ทีมนี้อยู่ในโควต้าลุ้นแข่งเท่ากันแต่อีก2ทีมที่จะต้องเจอกันแข่งน้อยกว่าทีมอันดับ3และ4นี่แหละครับคือประเด็นที่น่าจับตามองสุดๆโอ้โหต้องบอกเลยครับเมืองทองการท่าเรือ ถ้าคุณไปบอลเอเชียเนี่ยอย่างที่เห็นมาเมืองทองโกยไป18ล้านนะครับคือนั่นหมายความว่าเฮ้ยเงินตุงกระเป๋าเงินตุงกระเป๋าแล้วถ้าคุณทำผลงานได้ดีเผลอๆคุณอาจจะได้30ถึง40เพราะว่าอยู่ที่การลงสนามแล้ว ACL2 เนี่ยมันไม่ได้ยากเหมือน ACL Elite ครับทุกคนฮะมันมีโอกาสอยู่ที่ว่าศักยภาพทีมคุณโอเคไหมพอไหมไม่ใช่ว่าไปแล้วปล่อยแบบทิ้งๆขว้างๆอย่างนั้นมันคงไม่ได้นะครับเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยห่างกันแค่3ถึง4แต้มนะครับนี่ยังนับรวมประจวบด้วยนะตัดออกไม่ได้34คะแนน5แต้มเพราะฉะนั้นแล้วอันดับ3กับอันดับ4เนี่ยมีลุ้นสุดๆเลยขณะที่โปรแกรมเมืองทองกับท่าเรือผมว่าต้องตัดออกทีมหนึ่งเพราะว่าถ้ามีผลการแข่งขันแพ้ชนะไปก็จะพุ่งเลยไงแต่ถ้าเสมอกันอ้าว BG ยิ้มแต่อย่าลืมนะครับ BG ก็เจอนครปฐมซึ่งเป็นศึก พ่อลูกไกลๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าพี่ธงชัยสุโกกีเนี่ยเขาก็มีลูกชายไปเป็นมือขวาของแอนโทนีฮัดสันตอนนี้กลายเป็นนามสกุลฮัดสันไปแล้วพี่ธงบอกนะครับไม่ใช่สุโกกีถ้าหากว่า BG ต้องการจะไปถ้วย ACL2 เขาก็ต้องยึดในอันดับ3ให้ได้อย่างถาวรนั่นเองนะครับแล้วมันก็สำคัญด้วยการเจอนครปฐมไม่ง่ายนะอ่ะแต่ว่าตอนนี้เรารู้แล้วนะเรามาโฟกัสกันดีกว่าว่าคู่ของเมืองทองที่จะลงสนามพบกับการท่าเรือจะเป็นแบบไหนอย่างไรมาดูทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับเมืองทองตอนนี้เนี่ยลงสนามไปทั้งหมด22นัดชนะ10เสมอ5แพ้7แล้วก็การท่าเรือเนี่ย22นัดชนะ10เสมอ6แล้วก็แพ้6นะครับทางเมืองทองเนี่ย5เกมหลังสุดเลยที่ลงสนามมาต้องบอกว่ามีชนะแค่เกมเดียวและเป็นเกมที่โอ้โหต้องบอกว่าชนะเชียงราย 2-1 นะที่เหลือเนี่ยแพ้ไลออนซิตี้แพ้ไปกลับด้วยและก็มาแพ้บุรีรัมย์ยูไนเต็ดในบ้านรวมไปถึงไปเยือน BG ก็ยังแพ้อีกคือ4นัดล่าสุดเนี่ยแพ้ทั้งหมดเลยนั่นเองนะครับแล้วก็เสียประตูเยอะด้วยคือต้องบอกเลยว่าทางเมืองทองเนี่ยตอนนี้เนี่ยใช้ผู้เล่นก็ชุดเดิมๆนะแต่ว่าช่วงฟอร์มดีคือดีเลยโรบักดีนะครับเมลวินดีอาลีซิโซโก้ดีแต่ว่าตอนนี้เนี่ยดูเหมือนกับว่าทำอะไรมันก็ยังไม่เข้าที่เข้าทางรวมไปถึงเจอเกมใหญ่ด้วยไง4เกมที่แพ้มาเนี่ยแพ้เกมใหญ่หมดเลยนะแพ้ไลออนซิตี้2เกมเลยไงเสียความมั่นใจแล้วมันสู้ไม่ได้นะต้องบอกเลยว่าแพ้ทุกทางเจอบุรีรัมย์ก็สนุกมากแต่สกอร์มันขาดแล้วก็เจอ BG เนี่ยต้องยอมรับแหละครับว่าตอนนี้มันแพ้มา3นัดไงแล้วมันมาแพ้นัดนี้อีกมันก็เลยเสียความมั่นใจแต่ตัวผู้เล่นที่คาดการณ์กันว่าลงแน่ๆแหละนะครับก็อาจจะเป็นโอคาตานอฟนะครับเพราะว่าฮงเนี่ยไม่ไหวคือถ้าโค้ชจับฮงลงเนี่ยผมว่ามีความสุ่มเสี่ยงในการเสียประตูง่ายๆนะครับรวมไปถึงอาลีซิโซโก้ 37 38 ก็ต้องมาแบกนักเตะไทยทั้งหมดถึงแม้ว่าจะเป็นอดีตดาวเตะลิเวอร์พูลแต่บอกได้เลยครับว่าฟุตบอลตามวัยครับนะครับสเตานี่โอเคทิสตองโดก็โอเคแต่ว่าพอมาร่วมเล่นกันช่วงหลังยังหาจุดคลิกจุดลงตัวไม่เจอเท่าไหร่นะครับขณะที่ตรงกลางพิชาอุทาสวิพันธ์ทองครับรวมไปถึงกรวิทยสาคณะคำยกและก็ปรเมศอาจวิไลอาจจะต้องเรียกฟอร์มเก่งเค้นฟอร์มเก่งก่อนเรียกติดทีมชาติให้ได้นะครับเพราะตอนนี้เนี่ยถ้าดูแล้วนักเตะในข่ายที่จะติดทีมชาติของเมืองทองเนี่ยผมว่ามันก็มีอยู่อะอย่างคณะอย่างเงี้ยนะครับพิชานะครับคือปรเมศอาจวิไลคือฟอร์ม มันไม่ได้ peak อะแต่ว่าตอนนี้ต้องการความ peak แล้วนะครับแต่ว่านัดสุดท้ายเนี่ยเขาส่งชื่อไปแล้วไงก็ต้องดูว่าใน list 50 ชื่อเนี่ยสุดท้ายแล้วจะเรียกไหมคนที่อยู่ใน list มีสิทธิ์จะได้เรียกถ้าโชว์ฟอร์มดีผมว่านะเพราะยังไม่ได้ประกาศนะครับขณะเดียวกันครับข้างหน้าเป็นเอเมลโรบักนั่นเองนะครับในการลงสนามแล้วก็ดูว่าเมวินจะเป็นอย่างไรนะครับนี่คือเมืองทองขณะที่การท่าเรือเนี่ย5นัดหลังสุด2นัดเลยล่าสุดเนี่ยชนะมานะครับแล้วยิงเยอะด้วยยิงไปถึง7ประตูนะครับเสีย4เสียเยอะเหมือนกันแต่5นัดหลังสุดคือชนะแค่2นั่นแหละแล้วก็แพ้3นัดก่อนหน้านั้นรัวๆเหมือนกันนะครับตัวผู้เล่นเนี่ยก็จัดหนักจัดเต็มอยู่แล้วนะครับผมว่าการท่าเรือเนี่ยเขามี pattern ของเขานะฮะมีสุพนันบุรีรัตน์ธนบูรณ์เล่นดีด้วยฟานปูโตส แล้วก็มีชัยวัฒน์บูราณนะครับรวมไปถึงพีระดลและก็สิทธาบุญล่าวรชิตนี่ก็ฟอร์มดีกับสโมสรนี่เล่นดีนะฮะแล้วก็ทางมิกกี้นะครับปฐมพลดุมบูย่าหรือจะเป็นเอ็มลาปาหรืออาจจะเป็นธีรศักดิ์เผยพิมายนั่นเองนะครับคือตัวมีให้เลือกเยอะยังมีไอแซคพันนี่นะครับยังมีเฉลิมศักดิ์อักขีนะฮะ มีอีกหลายคนนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้การท่าเรือเนี่ยถ้าเกมล่าสุดเลยฟอร์มดีมากนะครับเฉิดฉายนักบอลไทยในการเจอโคราชอ่ะที่ชนะมา 4-2 โดนนำไปก่อน 2-0 เนี่ยแต่สุดท้ายแล้วธีรศักดิ์เผยพิมายยิง2ลูก comeback นะครับแล้วก็ธนบูรณ์นะแล้ว assist เนี่ยเป็นนักเตะไทยหมดเลยนะวรชิต assist 2ครั้งอ่ะ สุดยอดนะแล้วก็พีระดลก็ยิงธีรศักดิ์ก็ทั้งยิงทั้งจ่ายคือเรียกได้ว่าตอนนี้ฟอร์มของนักเตะการท่าเรือถือว่าโอเคเลยแต่ว่าไม่รู้ว่าลงไปเล่นแล้วแต่ละเกมเนี่ยออกสตาร์ทเนี่ยมักจะไม่ค่อยเครื่องร้อนช้าแล้วกันเราใช้คำนี้ส่วนสถิติที่ทั้ง2ทีมเคยพบกันนะครับ5เกมหลังสุดเมืองทองชนะ1เสมอ2แพ้2และล่าสุดคือเมืองทองเสมอนะครับกับการท่าเรือต้องบอกเลยครับว่าตอนนี้น่าสนใจว่าทีมไหนจะเก็บชัยชนะและไปลุ้นในการคว้าอันดับ3แล้วก็อันดับ4ซึ่งเกมนี้มีความสำคัญมากเพราะบวก3แล้วก็ถีบเขาลงไปด้วยอันนี้จำเป็นถ้าเมืองทองชนะมี 3-8 นะครับแต่ว่าถ้าการท่าเรือชนะ สามารถที่จะทะยานขึ้นไปอยู่ในอันดับที่ 3 แทน BG ถ้าหากว่า BG พลาดนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วเกมนี้ให้คุณภาพ 5 ดาวต้องมาลุ้นกันล่ะครับ เอาละครับ และนี่ก็คือ Big Match สัปดาห์นี้นะครับ ถ้าหากว่าชื่นชอบอย่าลืมเป็นกำลังใจให้กันโดยการกด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน จะได้ไม่พลาดทุกคลิปความเคลื่อนไหวสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ